มีตัวบทหะดีษจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพูดไว้ในหะดีษสั้นๆนบีบอกเอาไว้บอกว่าตะฮาเดา ตะฮาเดาหมายถึงพวกทั้งหลายจงมอบเป็นหะดียะห์ให้กันเป็นของขวัญเป็นของกำนัลให้กัน ตะฮาบู การกระทำเช่นนั้นล่ะจะเป็นสิ่งที่จะ ให้เกิดความรักต่อกัน นะเวลาเรารักชอบใครเนี่ยไปเยี่ยมเขามีของขวัญไปให้ นะมีกระเช้าไปนั่นแหละจะเรียกว่าเพิ่มความรักความปรารถนาดีต่อกันอันนี้จึงเป็นสิ่งที่อะไรครับศาสนาส่งเสริม หรืออีกหะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีใน รายงานของอบูฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกัน นะเขาบอกว่า ยาอะรอจุลินอิลารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามรอซูลบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ อายุศอดะกะติอัฟฎอล ศอดะกะฮ์แบบไหนที่ มันดีที่สุดนะ นะนบีก็บอกว่า อันตะศอดะกะวะอันตะ ซอฮีฮุน ฮารีซุน วะตะมุลุลกินาวะตักชัลฟักร นบีก็บอกว่าศอดะกะฮ์ที่ดีที่สุดก็คือการที่ท่านนั้น เรียกว่า บริจาค ทรัพย์สินของตัวเองไป โดยที่มีความรู้สึกว่า สิ่งนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ฉันหวงแหนเหลือเกิน และบริจาคตอนไหนด้วยตอนตัวเองมีสุขภาพดีด้วย ตัวเองมีสุขภาพดีนี่แหละ แล้วก็รู้สึกหวงมันด้วย ไม่พออีก มีความรู้สึกว่าถ้าฉันให้ไปแล้วเนี่ย ฉันอาจจะ เรียกว่าตังมันร่อยหรอลงไป รวมไปถึงโอ้ถ้าให้ไปแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะไปต่อยอดให้มันมีทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันหายไป นะ แล้วนบีก็บอกว่าวะลาตุมฮิลฮัตตาอิซาบะละกะติลฮุลกูมอย่าได้ประวิงเวลาเอาไว้ รอจนกระทั่งไปถึงเลือกลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วค่อยมาพูดว่ากุลตะท่านพูดว่าอะไร ลิฟูลานิกะซาวะลิฟูลานิกะซากานะลิฟูลานเพิ่งจะมาพูดว่าอันนี้ให้คนนั้นอันนั้นให้คนนี้อันนี้เป็นของคนนั้นมาพูดตอนนั้นที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วอย่านบีบอกอย่าทำแบบนั้นให้ไปทำตอนไหน ตอนที่ตัวเองนั้นมีสุขภาพดีตอนที่ตัวเองนั้นมีความรู้สึกว่าสิ่งของนั้นมีมูลค่ามีผลกับเราเหลือเกินอาจทำให้เรามั่งมีขึ้นได้หรือว่าถ้ามันไม่มีแล้วเนี่ยเราจนเลย ตอนนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะนี่คือฮุกกลมเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องการให้เนี่ยนบีบอกแล้วส่งเสริมให้ทำ นะมีตัวบทชัดเจน